เรามาดูว่า ทำไมกล่องชันโรงเราถึงแข็งแกร่งที่สุดในประเทศไทยมันไม่ใช่คำโม้ <laughs> ก็หลังจากที่เรา เดี๋ยวโน่ หลังจากที่เราได้ปรับหน้าไม้หมดแล้วเนาะ ก็ พื้นมันจะไม้สั้นไม้ยาวไม่เกี่ยวครับต่อให้สวยครับ ต่อจนไม่มีร่องไม่มีรูก็ใช้ได้ ครับแล้วก็ตัดไปประมาณ20เซนก็พอครับความกว้าง ตัดให้ได้ฉากนะครับ ความยาวก็1 ฟุต 30 เซน ครับ ส่วนด้านข้างก็ จริงๆแล้วใช้ไม้4 นิ้วนะครับ จับมาต่อเทิร์นกันเนี่ยฮะ ต่อเทิร์นกันแบบนี้ ครับมันก็ยาวเท่ากันแล้วครับ30 เซน นะครับประมาณ30 เซน เมื่อมันตัดฉากทุกอย่างได้หมดแล้วนะครับขัดสายปรับสายหน้าปรับสายหน้าไม้หมดแล้วนะ ปรับสายหน้าไม้หมดแล้วขัดเงาเรียบร้อยอุดรอยตะปูเรียบร้อยครับผม อุดร่องรอยตะปู เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรครับก็ทากาว ก่อนประกอบนะครับทากาวเดี๋ยววิธีการทาเดี๋ยวผมจะทำตรงนี้ ทากาวเสร็จก็ ครับยิงสักตัวสองตัวครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กันมันเลื่อน ปืนครับยิงด้วยปืนยิงตะปูแบบนี้แหละครับ ยิงเข้าไปสักสองหัวกันมันเลื่อนเสร็จแล้วก็เจาะรูนะครับต้องเจาะรูนะครับถ้าไม่เจาะรูเนี่ยเดี๋ยวมันแตก ครับส่วนน็อตนี่จะอัดกาวหรือไม่อัดกาวก็ได้ครับ แล้วแต่อ่ะเรามาดูวิธีการทำกัน ถ้าเริ่มแรกก่อนก็คือ ด้านนี้มันก็20 เซนอยู่แล้วครับตะมันก็ต้อง20 เซนเนาะไม้ สังเกตไหมครับว่าผมจะขัดมาคือมันเป็น ขั้นตอนที่มันช้าเนี่ยมันจะช้าแค่การเตรียมไม้ แต่ถ้าเราเตรียมไม้ไว้เป็นกองๆแล้วเนี่ยการประกอบมันแป๊บเดียวครับแต่นี้ผมจะประกอบช้าๆนะคือมันจะได้ฉากได้มุมอยู่แล้วไง อึ๊บกาวครับกาว เราเทคนี่แหละครับส่วนใหญ่ก็มันถ้ามันง่ายๆก็จะเป็น POA มันก็จะเห็นขายกันอยู่ เนี่ยฮะอันนี้ยึดด้วยกาวนะครับไม่ใช่ยึดด้วยตะปูนะครับเนี่ย กาวแท้ๆเลยครับไม่มีอย่างอื่นปนเลย คือถ้ามันแห้งแล้วมันแข็งครับแข็งจะใช่ไหมไงก็ไม่หลุดตอนนี้พอเราประกอบนู่นประกอบนี่เข้าไปมันแน่นเองครับ อ่ะ กาวครับ กาว นะครับทากาวทากาว ทากาวยาสักหน่อยครับให้มันทั่วๆไม้ ลูบ นะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ากาวแห้งนี่ติดแน่นทนนานเลยครับก็เลือกดูนะครับด้านนี้แสดงว่าด้านนี้ถูกตัดฉากมานะฮะนะ สวยงาม ไม่รู้จะเห็นเนาะเห็นเนาะ แปะไปเลยครับเอาด้านล่างให้อย่างเดียว เล็งด้านฐานอย่างเดียวครับเล็งด้านฐาน อึ๊บ เสร็จแล้วยิงสักสองตัวครับกันมันเลื่อน เรียบร้อย ถ้ามันไม่ลงก็ ตอกมันซะหน่อย แล้วก็นี้เราก็จะนะครับ เสร็จแล้วตั้งขึ้นมาก่อนจับฉากครับ จับฉากโอ้ถ้าเราดันมาพอ คือเราเช็คแล้วว่าถ้าเราดันมาเสมอขอบเนี่ยมันได้ฉากนั้นก็ไม่ต้องคิดเยอะครับ ดึงเข้ามาเลยดึงให้เสมอขอบ ล็อกไว้ครับ ใส่ตะปูซะหน่อย ส่วนด้านนี้ด้านนี้ผมตัดเผื่อคือไอ้ไม้ตัวนี้ผมตัดเผื่อไว้ประมาณ 10-20 เซนประมาณครึ่งเซน ไม่ถึงดีเท่าไหร่ เผื่อขยับไง นี่เราก็จับฉากครับ จับฉากดูโอเค ถ้าเสมอหลังก็คือได้ฉากโอเคครับ มันก็รู้อยู่แล้ว เราก็ดึงมาเสมอหลังเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วยิง ตอนนี้ก็ได้ฉากหมดแล้วเนาะได้ฉากหมดแล้วเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป ก็คือส่วนที่ไม่มีใครทำแค่อัดกาวนี่ก็ไม่มีใครทำแล้วนะคนที่ทำชันโรงอ่ะ อันนี้ครับเราก็ผมจะไม่ได้ประเภทว่าเอา ไม่ใช่เอาสกรูมาได้ จ่อยิงปื๊ดยิงปื๊ดเป็นเรื่องแบบนั้นแบบนั้นแตกครับ แล้วก็ฝังหัวไม่สวย หัวเนี่ยมันจะฝังลงในไม้ไม่สวย วิธีการก็คือใช้ดอกแบบนี้ครับดอกเล็กแล้วตรงนี้มันจะมีที่บาน นะครับ ดอกมันจะกัดมาพร้อมกับบานหัวให้เลย ก็2ตำแหน่งพอครับ โอ้ไม่ค่อยถนัดเนาะหลังกล้องป่ะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่า มันจะบานหัวให้เลย เสร็จแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้อย่าริมมากนักนะครับอย่าเอาไปไว้ขอบมากนักเวลาเราจะอัดสกรู จริงมันต้องวัดแต่เอาคร่าวๆก่อน ความรู้สึกของช่าง <laughs> เอาละครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ4ตัว ผมใช้3ยาว3เซนกว่าเลยนะฮะ คือไม่ได้ใช้สกรูไม่ได้คิดประหยัดครับ มันจะฝังลึกลงไปในเนื้อไม้เยอะมาก คือถ้าจะให้แน่นกว่านี้ก็คือเอากาวเทลงไปด้วยครับ แต่แค่นี้ก็แน่นเหลือเฟือแล้วครับผม เสร็จแล้วก็ ยิงครับยิงให้ตรง มันจะเสมอเป๊ะเลย ฝนตกฟ้าร้องไม้หดไม้หาวไม่มีทางครับ พยายามเก็บออกให้หมดนะครับเพราะเวลาเราอัดเนี่ยมันจะได้แนบสนิทกัน เห็นไหมฮะรอยกาวมันถูกบีบออกมารูดซะหน่อยสวยๆ ดูด้านไหนสวยครับด้านนี้สวย ทากาวครับ คือถ้ากาวแห้งแล้วเนี่ยตะปูก็แทบไม่ต้องยิงเลยก็ได้ครับ สังเกตไหมคนที่ยิงตะปูมาพอพวกไม้สดๆเนี่ยมาจากทางใต้เนี่ย พักเดียวหลุดหมดแล้ว ก็คือกาวมันหมดยางไงมันหด ไอ้ ไม้มันหมดยางไงเวลามันแห้งมันหด มันจึงต้องเหมือนจะถูกอะครับแต่มันไม่ถูกมันแพงตอนที่ผ่านไปสักเดือนแล้วคุณจะต้องรื้อออกมาซ่อมไง อีตอนนี้แพงแล้วครับเพราะว่าต้องรื้อไม่งั้นมันหด มันซื้อของเริ่มต้นชีวิต เอาของดีครับ ไม่ใช่ไปมองแต่ของถูกถ้าคุณมองแต่ของถูกจนเป็นกิจวัตรประจำวันคุณจะไม่เจอของดีเลย แล้วปัญหามันไม่จบครับโอ้ ผมก็เคยคิดแบบนั้นแหละ ของถูกๆก็ได้ ปัญหาไม่จบ สรุป ต้องไปซื้อของแพงครับ เนี่ย อันนี้ก็เสมอด้านนี้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องคิดเยอะครับ มันเลยมาหน่อยนึง เดี๋ยวเราก็ดึงมันกลับมาเข้าไป เพราะว่าอย่างไงมันก็ได้ฉากอยู่แล้ว คือผมตัดฉากอยู่แล้วไง มันจะดึงไม่ไหวครับ <laughs> ดึงไม่ไหว ดึงไม่ไหวใช้ตัวช่วย ดึงแค่เสมอขอบครับ เอาละใช้ได้ คือเนี่ยตียังไงก็ไม่แน่นหรอกครับตะปูพวกนี้ เราแค่ เหมือนก็ตีให้มันได้โครงเท่านั้นเอง มันได้ข้างนึงแล้วไงข้างโอเค ข้างนี้ฉากได้แล้วเราก็เช็ค มันต้องเช็คครับ ดึงออกมาหน่อยนึงถ้าดึงออกมาเสมอปุ๊บอะไร สังเกตไหมครับว่ามันมุบเข้าไป พอมุบเข้าไปมันไม่ได้ฉากเราต้องดึงมานิดนึงเนี่ย โอเค ตอนนี้เราได้ฉากหมดละ ที่เหลือก็คือยิง เจาะน็อตยิงสกรูครับ พยายามเล็งให้ถึงกลางไม้นะครับ ถ้าใครอยากให้แน่นนะครับ นี่แหละครับ ไม่ออก นี่ถ้าอยากให้แน่นก็อยากให้ตะปูไม่ถอน แน่นมหาแน่น นี่ครับ ผมถึงได้บอกไงว่า กล่องเหมือนกัน ถ้าคนไม่ดูก็โอ้ทำไมเจ้านี้ราคาแพง เห็นไหมฮะ เห็นไหม ปลามันจะไม่มีรอยเลย อัดแน่น ให้เอาช้างมาเหยียบ ก็ไม่พังครับ แต่ช้างต้องเหยียบไม่ถูกกล่องนะครับ <laughs> ถ้าเหยียบถูกก็เละครับ เห็นไหม ที่เหลือก็แค่เก็บรายละเอียด ครับผม นี่ก็ได้จะเราก็ได้กล่องเลี้ยงชันโรงแล้ว ส่วนฝาก็ทำแบบนี้แหละครับ เราต้องการขอบเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ เผื่อเกินไว้หน่อยนึง ลักษณะการทำฝามันก็เหมือนกันแบบนี้แหละครับ คือผมก็จะอัดกาวไม้อัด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 ไว้ อัดแล้วตั้งทิ้งไว้ครับ ถึงเวลาก็มาพอก่อนที่ พอเรามากาวมันแห้ง ผมก็จะมาปรับก่อน ปรับใส่หน้าไม้ตรง
ทำอะไรแล้ว
กล่องชันโรง
มีให้ยืมไหมเนี่ยว่าจะยืมสัก20 บาทเนี่ย
<laughs> โอ้ยทำมาหากินกันก็ หากินยากเหลือเกินเดี๋ยวนี้
โอ้ ตั้งใจจะยืมสัก20เนี่ย
น้อยไปไม่ให้ยืมอ่ะ <laughs>
เอ้ยหากินกันไปเนาะหนูเอ้ย
นี่ครับ ก็คือมันจะไปช้าที่กระบวนการเตรียมไม้ ครับ ก็คือเราต้องวัดก่อนพื้นเท่าไหร่ฝาเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่วัดออกไปเลยครับ แล้วก็ตัดฉากเครื่องตัดฉากก็ ผมแนะนำเครื่องตัดองศานะ เพราะว่ามันง่ายไง พวกโต๊ะเลื่อยพลวงเดินผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ใช้เครื่องไอ้เรียกเครื่องตัดองศา เพราะว่ามันเปรี้ยอะไรเงี้ยรูดรูดเปลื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 ด แต่ก่อนที่จะไปรูดก็คือ เคาะไม้ ให้ได้ขนาดก่อนครับ ฝาเท่าไหร่บนเท่าไหร่ล่างเท่าไหร่ รีดขัดอย่างเงี้ยไม่ใช่มาต่อกันบนนี้ ไม่ใช่มานั่งทำต่อกันบนนี้นะครับ ต่อไม้ต่อกันมาเลยครับ ต่อกันมาตัดขอบตัดฉาก ครับ สำหรับงานของคนที่มัน เขาเน้นคุณภาพ เน้นสวยเน้นงามนะครับ พอเรามาประกอบเสร็จแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือมันจะพอดีแล้ว ส่วนตรงนี้เดี๋ยวก็เข้าเครื่องขัดเครื่องอะไรต่ออะไร สักนิดนึงโอเค มันก็จะจบมันก็จะสวยงามเนี่ยฮะ วันนี้ก็ได้ 4-5 ใบ ใช่ไหมฮะอย่างที่ผมบอกแหละขัดมาก่อนครับถึงเวลาจับใส่ ตรงเปรี้ยหมดเนี่ยตรงเปรี้ยหมด อันนี้ผมจะเผื่อไงเผื่อไว้ประมาณครึ่งเซน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเข้าไปตัดได้ไง ตัดให้มันพอดีซะมันก็จะสวยงาม และที่สำคัญจะไม่มีรอยตะปูโผล่ยังทางนู้นยังทางนี้ ให้มันไปทิ่มมือคนเลี้ยงครับแน่นหนาครับแน่นหนาแน่นหนา แน่นกว่าผมทากาวนี่แน่นกว่าพวกที่ยิงตะปูมายิงตะปูสวดๆตัดแปะมาจากทางภาคใต้ ทางภาคใต้นี่หิ้วหลุดนะครับ เหตุผลเพราะเขาไม่ได้อัดกาว อัดกาวแล้วก็ไม่ได้อย่างเนี้ยมันจะหลุดไปไหนแล้วครับ เนี่ยครับมันจะหลุดไปไหนครับข้างล่างยิงซะขนาดนี้ ข้างหน้ายิงซะขนาดนี้ ครับ ไม่มีทางหลุดครับ นี่คือกล่องชันโรง ขนาดถ้าใครคิดไม่ออกนะฮะขนาดมาตรฐานก็คือประมาณ กระดาษ A4 ครับ ย่อมลงมานิดนึง แล้วก็เพราะว่าต้องเผื่ออะไรเผื่อฝา เผื่ออะไรตัวกล่องเนี่ยให้มันเล็กกว่า A4 นิดนึงครับ เพราะไม่งั้นทำไปทำมาเดี๋ยวกระดาษเดี๋ยวเรียกอะไรอะพัดแผ่นใส แผ่นใสมันจะหลุดเฟรมเพราะฉะนั้นถ้าเราย่อมลงมานิดนึงกันเหนียวครับกันเหนียว สำหรับคนที่ใช้มือตัดใช้เลื่อยงักแงกแงกแงกอย่างนี้ด้วยครับ แต่ เดี๋ยวมันหลุดเฟรมมาถึงว่ามันจะวางมันกระดาษ A4 วางแล้วมันจะหลุดไม่พอดี เพราะฉะนั้นเหลือเอาไว้นิดนึงใช้ได้ เห็นไหม มันจะพอดีไปหมดอ่ะ แล้วก็อยู่ที่การประกอบว่าเราจะล็อกได้แน่นขนาดไหน ถ้าเราล็อกจนมันไม่ขยับ มันก็ไม่ไปไหนแล้วครับ นี่ไง อย่าลืมนะครับแค่ตอกตะปูแค่นี้งานไม้ไม่แน่นนะครับ งานไม้ไม่มีทางแน่น นั่นแหละคือเหตุผลที่ กล่องชันโรงมาจากทางภาคใต้ที่ได้หลุดระเนระนาดหมด พวกทำจากไม้กระถินนรงค์ไม้กระท่อนไม้ขนุนไม้โอ้หลุดหมดแล้วครับ คือมันไม่ได้มาตรฐานงานไม้ไง งานไม้ต้องอัดกาวครับไม่ว่าไม้อะไรก็ช่างก็จะมาใส่ยิ่ง ถ้า เขาเรียกว่าถ้าไม่อัดกาวด้วยนะตายเลยครับ นี่ คนเขา ดูที่เขาทำกันฉากเถิกไม่ได้ครับ อันนั้นไม่น่าจะเรียกว่าช่าง ไม่น่าจะเรียกว่าช่างด้วยซ้ำตัดแปะตัดแปะตัดแปะไม่วัดไม่กะไม่ขนาดโอ้ น็อตหลุดตะปูทิ่มมือ ไม่รู้ มันปล่อยงานออกมาแบบนั้นมันก็มักง่ายเกิน <laughs> ลืมทุกที นี่ครับเวลาเราประกอบจริงๆจะยิงขนาดนี้แหละ แต่เมื่อกี้ที่รีบทำให้ดูเพราะว่ามันจะได้ไวขึ้น อ้าวไม่ใช่ เนี่ยในประเทศไทยมีเจ้าเดียวนี่แหละครับ ที่ทำแบบนี้ <laughs> ก็คือเคยเป็นผู้ซื้อมาก่อนไง ซื้อมาโอ้ยหลุดลุ่ย มาถึงบ้านนี่ แทบจะใส่กระสอบกันมาส่งเลยครับ นะ ทีนี้พอเราเจอปัญหาแบบนั้น ของเราก็ต้องดีกว่าเขา แบบนี้ไม่มีทางครับ เพราะฉะนั้นแพงนิดแพงหน่อยซื้อเถอะครับ ดีกว่าไปซื้อของถูกมาแล้วมาโยนทิ้ง นั่งซ่อมก็ต้องหาเครื่องมือ เครื่องมือไม่มีนี่จบเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็คงเท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้ แต่ผมคงไม่จบหรอกเดี๋ยวเพราะว่ากล่องผึ้งรออีกเยอะเลย โอเคครับ เนาะ ก็คงจะได้อะไรกันมั่ง สำหรับวันนี้ก็ ชอบก็กดแชร์ให้ดูกันได้นะครับ เขาจะได้รู้ว่างานไม้มันควรจะทำแบบนี้ที่จริงฝังเจาะลึกไปกว่านี้ก็ได้ แล้วก็เอาขี้เถ้าอะขี้เลอุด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 แต่มันไม่เท่ครับ ให้คนซื้อเห็นไปเลยครับว่าเราฝังน็อต คือบางครั้งเนี่ยเราฝังไปอุดไปคนซื้อก็ไม่รู้มันดีกว่าเขาตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ดีกว่าครับ เห็นชัดๆว่างานเราดีกว่าคนอื่น โอเคครับ จบครับ สวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยกระเหน็บกิน โอ้ยที่โต๊ะมันโต๊ะทำงานก็มีแหละครับ แต่ ผมชอบนั่งกับแบบเนี้ย <laughs> แต่นั่งนานๆแล้วไม่ไหว